สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี พี่น้อง เอฟ ซี ช่องหมอลำเก๋ค่ะ ตอนนี้ เก๋นำหาแขกหลอด ที่ทงหน้า จักว่าไปเฮ็ดอีหยัง แขก อยู่สาย เมื่อย วันนี้มีแต่ทงหน้าพี่น้อง เมื่อย แดดกระแดด อยู่ไสล่ะก็ได้ยินแต่เสียง อยู่ไส คือได้ยินแต่เสียง เอว เฮ็ดหยังอีกก่อน เฮ็ดหยัง
ดักหนู
เดี๋ยวออกมาทางอีกกัน ออกมาทางอีกให้เขาได้น้ำบักจับสูง วาดข่อยหนูตีนี่ ข่อยหนูตีนี่
หูหวย
ป้าดพี่น้องหลายแท้ เฮ็ดหยังน่ะ
มันคนบ่ได้เขาต้องเฮ็ดจังซี่
เอาอีหยังเป็นหู้ซั่นบ่ เอามันเป็นหู้ติเฮ็ดจังได มันก้นเอาเอง ฮะก้นเอาเอง เอาหนูเองที่เป็นสั่น
หนูอีตันใช่ไหม
ฮะ
หนูอีตัน
หนูอีตัน
อืม
เขาจะใส่อีก็บ่เคยได้ยิน
ก็เห็นบ่
ว่าไป เอาไป จะได้อีหลีติ มันคือหอมแต่ หอมห้ำ อยู่บ่เนี่ยอ้อยมัน ซ้ำเนี่ย
เดี๋ยว
เอา
มาไป
ย่ำไหนจังสีมาเบิ่งบ่นี่
พรุ่งนี้เช้า
โอ้ ข้าบูไปทั่วทีมเนาะ โอ้ยเนาะ ตัวคันแท้พี่น้องเมื่อกี้นี่ รองเท้าอันนี้เลย รองเท้าคู่นี้ใส่ได้โดนโดนพี่น้องจำได้ว่ารองเท้าคู่นี้ รองเท้าที่แขกหลอดไปนั่นล่ะ ไปหาแล้วซื้อไปชีวิตขังนั่นล่ะ ก็ใส่ได้โดนเถอะบุ หนูอีตันวะติ เห็ดไปตัวถีบ
ไป
มันเป็นยังไงหนูอีตันหนูนี่
เอาไปในบ้านไปเบิ้งเนี่ย คุณแม่เพราะว่าคุณแม่เราสิถอดไปแล้ว
ฮะ แล้วว่าหยังก่อน
เราบอกไปใส่พุ่น ตะกี้ผมก็บ่เคยเห็นตะเกียบหรอกพี่น้อง
หนูอิหยังเป็นหนูอีตันคือบ่เคยได้ยินจักเที่ยนี่หนูซิ่งบ่ แต่
นี่คือการเรื่องกันนี่
อืม ตัวน้อยแบบนี้มันจะกินได้กินหนูนี่ไหม นี่ค่ะพี่น้อง วันหูอีปู นี่ ไม่ใช่ขาสั่นมึงเลย ขายัง
คุณแม่เราบอกไปใส่พุ่นนี่
ใส่หลายปานใดน่ะ ขวดน้ำอยู่เฮียนขึ้นหลาย ขวดนิดหน่อย อยู่หมองกาน้ำห่อนไหม อืมคนนี้หากินก็คือหมูเนาะ
ช่วงนี้เฮาสิบ่ปานใดดอกช่วงยำจังจังสวรรค์อีหลี ช่วงที่บ้าน โอ้นี่หู้หยังนี่หู้หยังกันนะ ตุนย้อยตุนย้อยเข้าไป อันนี้
พากินไปทั่วทีบ วันนั้นก็พากินอีเกีย พี่น้องเกิดมาพี่น้องเคยกินบ่เอา เพิ่งมาอยู่บ้านแพงนี่ล่ะได้กินอีเกียปีปีสองปีที่แล้วเนาะแขก มาดิ ว่าอีว่าคนกินกินอีเกีย เป็นโควิดมานำนั่นล่ะ
มาไปที่เตียนตัวหนัก นี่นี่เอาขึ้น
ไอ้ไผมีบักนาววะ คุณเมย์ละว่าทางคุณคุณไอ้คุณหู้หลายไหม เดี๋ยวเฮ็ดหน้าลูกหน้าเมียเด้เป็นจังได ถ้าเขาหากินจังซี่
อ่ะ
มันเงืดเนี่ย
หาไม่ไพ่มันหาไม่หลายก็กัน
แต่ที่สิพายางน้ำขังมาให้นะ เฮ้ยเสียกหลอด โอ้ยมันสิขามไปได้พุ่นยี่ตัวถุงมาอยู่พุ่น ใส่ถุงน้ำเพิ่น
นี่ยัง นี่ยัง
ถุงปุ๋ยลุงอรุณพุ่นเลย หนูหยังก็ไม่ไผ่
มีตัน
เจ้าก็กินอยู่ติ
หลายจะได้
ว้ายหนูอีตันว่า
ขายร้อยหนึ่งเงินหน่อยๆนึงไหม
โอ้ยไม่หอดการซื้อพุ่นติ
อืมคือเขาขายดีขึ้น
โอ้ยโอ้ยหนูอีตันพุ่นนะเกิดมาบ่เคยได้ยิน
ไหนเกียร์จะบ่เกียร์บ้านไหน
อยู่บ้านหยัง
ผู้ห้าง
โอ้ใกล้บ้านหนูตัน
ผู้ห้างเนี่ย
อ๋อหนูนี่บ่หนูอีตีด
The the on and the and the left and the on and and
บ้านพ่อบ้านเกิดเลยผู้ ห้าง บ้านอาจารย์
ตัน
เนี่ยใส่หมู่บ้านเนี่ย
พันแขนกูเลย
ฮะ
เอาลงมาเบิ่งเด้อเทเด้อ
อาจารย์พันคนบ้านผู้ห้างเลยบ้านเดียวกันนี่นะ
แต่หลัง
ใส่ใส่ ยืดสิ
เจ้ากินเป็นอยู่บ่พ่อใหญ่สั่ง เอามีดมาปาดนั่น
สรุปแล้วถ้าได้พ่อเลี้ยง ไม่ใช่แล้ว
อืม โอ้พี่น้องเบิ่ง โลเท่าใดก่อน
ตัวละสองร้อยคนนะ
โอ้ยพี่น้อง โลละสองร้อยพะนะซื้อเนื้อหมูกินติบ่ <laughs> แต่สำหรับผู้มักเนาะคือว่าแหล้ว
มักไปมักมัน อาจารย์ก็ได้เมียผู้เดียวกันเท่านั้นเว้ย
อันนี้เขาเลี้ยงได้บ่นี่
มาจะเนาะ
หากินยาก
อืม นี่บ่หลุมหนึงได้ส่ำนี่บ่ หรือจับใส่กันน่ะ
ไหว จับใส่ดิ
ใส่เองได้สิมากกว่า
ปา
ใส่เองครับ
ด อันที่ใส่เมื่อวานนี่แม่นพี่น้องจำจำได้บ่อัน อันใส่หลุมอัน ก็เห็นหลายตันอยู่คือนั่น
เพราะ ห้องอันก็บ่ถือเพราะมันเปลี่ยนจริงเลยมั้ง
ใส่ใส่
น้องกูครับ
อยู่หน้านั่นแหล้ว
ตรงนี้เกียร์นี่อันนี้เกียร์โน้ตด้วยนี่โน้ตโน้ตสามนี่งามง่ายไม่เล่ามันปัญหาไงที่ละ
อืม
ตระกูลโน้ตยังอยู่เลย นี่ อ๋อก็ไม่เอองามหลายกูใส่ได้เกียร์กิโลกว่า
หมดไปน่ะ
หืม
แกหมดไป
เบิดแล้วแต่ว่า สินับไม่เป็นไร
เอานับเบิ่งดู
เอาไปให้ไอ้ใช่ยี่สิบตัวพอดีมั้ง
แต่ว่าตัวนี้แต่ว่าตัวนี้เกียร์โอนเงินข่อยนั่นแล้วเนาะ ตัวนี้ไข่เด็ก ตัวนี้ติโอโนติโอโน
อืม
ป้า
หนึ่ง
ป่วย
วันนี้ก็ มันบ่กัดมือติ
สามสี่ห้า หก ที่แปะ
เออเขียดรอด วันนี้เอาเดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งดูอันเฮ็ดแล้วๆอันเวียงเลยบัดนี้
สิบฮะ ตามขั้นตอนเนาะ ก็จะลวกแล้ว ลอกลวกแล้วลอก แล้วเหยียบ
หมู่หมู่บ้านปากแข้ง
ไปดู
ตากแดดครับ
เออ
อีอีดีดีดีเดออน
ตามันยังคือแดงนั่น
ฮะ ว่านขี่รถมาจากบ้านของกู
แม่ง
มีแมลงตัวหนึ่ง
แม่งปีก
วีวีหูตามันหลุผลกูระโบ
วิ่ง
เบิบเขา บอกอีน้องอยู่จอด
มันก็ กิน
มันเล่นกันอยู่หันสีสีจังไดกับบ่นั่น
เอาออกดูปากกันนะ เออ
เกมจ่อมันงามมันจะสั่งของใหม่ตัวนี้
สิบสอง
อืม
สาม
ลืมแล้วนับไหม
สี่
มึงกวางเสียป่าที่ซักติเก
เออแยกออก
ไปตัวเออเป็นว่า
เจ็ด
ไปตัวตัว
เรามาสิขอเงินพันล่อง
นี่ก็
เหลืออยู่นี่เท่าไหร่ก็บ่รู้คือกัน
จักตัวก่อน
สิ สิได้เป็นร้อยกว่าพุ่นล่ะครับ
ครับครับครับว่าแค่นี้
พี่น้อง
ว่า
เอ้ยลุงตู่มาดูนี่ลุงตู่
จะมีเครื่องที่ท่องนะ
หนูอีติด
ท่อง
ยังก่อน
ยัง
ว่าจะเป้าเป็นท่องเอาท่องไปขาย
เป้าไปท่องไปขาย
เฮ็ดเลยเฮ็ดแม่ท่องแท้บอล
อ่ะแขกรถ
แท้
คิดไปนะ
แม่แท้ที่เพิ่งมาเป็นไง
สำหรับคลิปนี้
เอาปลาออกดีๆดู
สำหรับคลิปนี้เบิ่งแล้วอย่า
มีสูตรสูตรมาเบิ่งว่าบ่มีเครื่อง
รักสัตว์ ว่าเป็นอาหารของคนอีสานครับ
อันนั้นมันตายแล้วคือว่าออก
เขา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 ขูดออกจริงเขาขูดได้จ้ะเนาะ เขาขูดจริงเขามีแพทย์ขูดขูดแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้องพ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ
เปียงเป่าเป่าอะไรนะขึ้น มันต้องใส่แก๊สได้เป่าดิ